ซูมส่องลุคเจ้าสาวแมท ภีรนีย์เรียบหรูแต่ดูแพงระยับ คนก็สวยชุดก็จึ้งไร้ที่ติ ออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจ้าสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ที่วันนี้ได้ฤกษ์ดีฤกษ์มงคล ควงแฟนหนุ่มเฟม ภิมาเดช ศิวพรพิทักษ์ จัดงานวิวาห์อย่างเรียบง่ายตามแบบประเพณีไทย โดยมีสองครอบครัวและเพื่อนพ้องคนสนิทร่วมยินดีกันเพียบ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ช่วงเที่ยงก็มีการจัดการฉลองมงคลสมรสต่อ โดยแขกเหรื่อตบเท้าร่วมงานกันคึกคัก โดยพิธีช่วงเช้าสาวแมทเลือกใส่ชุดเจ้าสาวดีไซน์เก๋ไม่เหมือนใคร เป็นชุดกระโปรงผ้าลูกไม้สีขาวทั้งตัว ที่มีดีเทลงานปักลายปักดอกกล้วยไม้สุดบรรจง จากฝีมือของ แมทมิวเซียม ช่วงฉลองแต่งงานสาวแมทเลือกแบรนด์ วิชิรัตน์ เดอะแมริช มาช่วยเนรมิตลุคให้เป็นการสั่งตัดพิเศษสะท้อนคาแรคเตอร์ของเจ้าสาวที่มีความเรียบโก้ ผสมผสานความเฟมินิน โดยใช้ผ้าในอาร์คาฟพร้อมเพิ่มดีเทลด้วยการเล่นเลเยอร์ และระบายอัดพีซดูสวย และมีความสื่อเห็นถึงตัวตนของเจ้าสาวได้ชัดเจน